สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว SOCRATES นะ ตัวนี้ส่วนสูง หก ฟุต สี่ Work Rate High Medium ถนัดเท้าขวา skill move ห้า ดาว แล้วก็ Weak Foot ห้า ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด สอง option นะ option แรกจะเป็น Hunter แล้วก็ option ที่ สอง นี่จะเป็น Engine ถ้าคิดว่าตัวมันเล่นยากผมคิดว่า Engine ตอบโจทย์ที่สุดนะ แล้วก็ในส่วนของ Playstyle Plus เนี่ยก็จะมี Incisive Pass Plus แล้วก็ Technical Plus นะ ส่วน Playstyle ปกติก็จะมี Tiki Taka และ Rapid Flair Trickster Pace Proven Trivela แล้วก็ Aerial ครับ และก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ยหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC ยี่สิบสี่ แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ สิบห้า Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ยมี coin แถมให้ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ อาริซงไปก่อนไป ลงล่างมา SOCRATES เต็มตัว เพย์ล็อกช่วย เดี๋ยวดูมันชิงเหลี่ยมนะอุ้ยลอง control sprint ดิ ไปเลย โอ้โห ตัวแบบนี้มันมี Technical Plus นะ แม่งช่วยมากอะช่วยให้ชิงเหลี่ยมแบบเกินร้อยอะรอช่วยเพจหน่อย ดูดิ ดูดิ เหลี่ยมแม่งแบบเสียโคตรยากอะไปเลย SOCRATES โอ้นิดเดียว แต่แบบเสียเหลี่ยมยากมาก อ่ะ เล่นต่อ สวย Step over เตรียมตัวเลย SOCRATES มา ลงต่ำมาเล่นดิ Step over โอ้โห ลูกดื้อ ยิง โอ้โห ลูกดื้อ สุดๆ ไม่ได้ โอ้ยสวยมาดีนี่ ลงมา เดี๋ยวดู SOCRATES นะ คือมันจะเป็นแบบแคมหน้าต่ำหน้าเป้าได้หมดอะโอ้โห แล้วแฮตทริกเลยเป้าเกมแรก ยิง โคตรแรง ผมบอกเลยมันเล่น เอส ที ซี เอฟ Cam ซี เอ็ม ตัวบุกอะไรได้หมดเลยอะดีมาก ตัวมันอาจจะเล่นในกรอบยากว่ะ เล่นในกรอบยากไปนิดนึง คือเล่นมันต้องมีความแบบพอดีอะรู้จักพอดีหน่อย ถ้าฝืนเล่นตัว SOCRATES ไปนะ มันจะไม่ได้เก่งเวอร์เว้ย เล่นในกรอบยาก อืมเนี่ยต้องรีบคิดรีบทำไว้ในกรอบแบบอย่าพยายาม ถ้าเมื่อกี้ไปจับบอลเล่นเผลอๆอาจจะไม่ได้นะ ดึงไว้ก่อน จ่ายบอลจังหวะนี้ โอ้โห จ่ายขาดมาก scoop turn วนมาหา SOCRATES ใหม่ แม็กเกดี้ cancel ไว้ก่อน control sprint นะ โอ้ยเจอของเต้แม่งเกะกะเกิน เออ สวย SOCRATES ใหม่ cancel ก่อน ต้องวนหาใหม่วะ เมื่อกี้ เสียเหลี่ยมไปแล้ว SOCRATES เข้าข้อ คมมาก เอาจริงคมมาก คมแบบยืนยืนในกรอบยิงสบายมากอะ step over SOCRATES เต็มตัว เดี๋ยวบอลเราจ่ายดิ ปุ๊บ กลับมา เนี่ยดูดิ เชื่อมเกมสนุกดีอะ SOCRATES อะเชื่อมเกมดีมาก แล้วจังหวะนี้แม็กเกดี้แล้วยิงเลย โอ้โห ดีดก้อย สุดๆ แต่ต้องรีบคิดรีบทำนะเว้ยในกรอบต้องรีบมาก ต้องเป็นตัวที่แบบรีบคิดรีบทำหน่อยโอ้ยนิดเดียว แต่มันแบบไหลต่อไหลคือเอาเรื่องมาก เล่นเร็วว่าว อุ้ยได้ว่ะ อุ้ยได้ว่ะลูกดื้อ แล้วยิง ผมไม่เน้นเขียวนะเว้ย <laughs> กลัวไม่เข้า แต่มันวางเท้าแบบแอนิเมชันมันแอบยิงเขียวยากนิดนึง แต่โอเคเลยรวมๆผ่านมาก บอลโลจ่ายลงล่างแป๊บหนึ่ง โอ้ยเกมนี้ตึงน่าจะเล่นยาก น่าจะเล่นยาก น่าจะเล่นยาก SOCRATES ไป อุ้ยสวยนะ อุ้ย หมดเล็กน้อย ยิง โอ้ my god โอ้ my god เกมตึงนะเนี่ย มันเอาตัวรอดแบบ ถ้าใช้ skill ดีๆ timing ดีๆ แม่งไปได้เลยอ่ะ เออ สวยเบส ลงล่าง จ่ายยัดมา SOCRATES เตรียมตัวเลย เดี๋ยวต้อง control sprint ว่ะ มา SOCRATES ยกจังหวะนี้ ลูกกลางอากาศไม่เหลือ เอาจริงนะเว้ยผมว่า เอฟ ซี Pro จะอาจจะได้เห็นถ้ามี draft พวกตัว เอส บี ซี ดึงไว้ก่อน เป็นแกนดีกว่า ว้ายสวยแล้ว ปั๊มบอลนั่นแหละมาดีนี่สวย SOCRATES มา เนี่ยตัวเป็นตัวพักบอล จ่ายบอล เนี่ยดูดิ เป็นตัวจ่ายตัวจบที่แบบ เวอร์อะ เวอร์อะเห็นปะ ยืน ซี เอฟ คือแบบตัวจบตัวจ่ายที่แบบ perfect มาก แล้วไปเจอกันในกรอบดีกว่า เกมนี้น่าจะต้อง ต้องเล่นในกรอบว่ะ เกดี้ โอ้โห step over โอ้โห ยิง โอ้โห โอ้โห คือแบบว่าเป็นตัวที่แบบถ้ามีพื้นที่เล่นแม่งโกงมาก ไป SOCRATES มันได้เหลี่ยมแล้วเว้ย ตรงนี้แหละ แปนัดเมก ยิงว้ายกว่าจะง้างแม่งติดแดงเลย ไม่นึกว่าแอนิเมชันเป็นไง โอ้ย SOCRATES มาว่ะ เผาแบบโคตรโหด สงสารเขา ขอโทษ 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 ตัวแบก ไปได้ปะโอ้ยนิดเดียวนึกว่าไม่ได้เห็นตัวนั้นเว้ย พลาดเอง SOCRATES ไป หยุดหนึ่งที reverse ใส่ แม็กเกดี้ cancel มุดเข้ามาแม็กเกดี้ cancel มุดเข้ามา ชิงเหลี่ยม control sprint ไปแล้ว โอ้โหอ้าวแดงได้อยู่ กระดกข้ามหัวแม่ง ยิง <gasps> Amazing มาก <laughs> คือเวลาเล่น skill เวอร์ๆอ่ะ เหมือนแบบมันได้เหลี่ยมไปด้วยอ่ะ มันเลยดูง่ายเว้ย พวก rainbow พวก sombrero flick อย่างเงี้ย สบายสบาย โอเค สวย ไป step over heel to heel หนึ่งที แล้วแม่งมุดต่อดูดิ คือ speed แม่งอย่างกับมี rapid plus อะ โอ้โห skill มันชิบหายเลยว่ะ โอ้โห ออกอีกแล้ว ไม่ได้เล่นเต็มเกมเลย โอ้โห รอเล่นดึงไว้ก่อน Socrates มานี่มา ป้อนให้เลย step over ดึงไว้ก่อน อิลาติโอ ลูกดื้อ ดึงไว้ก่อนแมกเกดี้ oh my god oh my god oh my god เซอร์ไพรส์ผมมากเว้ยตัวเนี้ยเซอร์ไพรส์ผมมากเรื่องลูกดื้อเรื่องเรื่องความใหญ่ที่แม่งแบบมีประโยชน์อะสุดๆเบสแม่งตัวซวยจัด เอ้ยนิดเดียวโดนแม่งยกอีกแล้วคอยดูนะ มึงไม่ต้องยกมึงไม่ต้องยก จัดให้ เละ โอ้โหแม่งทำอะไรก็เข้าอ่ะแต่วันนี้เซิร์ฟลื่นด้วยไป Socrates ถ้าเซิร์ฟหน่วงผมว่าคงพอซีดานเนี่ยแต่ลื่นคือแม่ง god มากอ่ะ อ่ะอีกฝั่งแม่ง มึนแล้ว เล่นต่อเปล่า ไปต่อเปล่า ดึงมา Socrates heel to heel ปกติ แล้วก็ heel to heel บอลโลยิง bye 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 <laughs> เรียบร้อยยังไม่เต็มเกมสักเกมเลยนะเนี่ย เออสวย ยัดไป skill ห้ามันแบบ ใช้ได้ดีมากอะ ชิงเหลี่ยมได้อีกนะเนี่ยดูดิ คือมันจะนำไปแบบหนึ่งเก้าตลอดเว้ยเวลาที่มันเหมือนจะเสียเหลี่ยมอะมันจะชอบอยู่ๆนำไปหนึ่งเก้าแบบงงๆจริงๆว่ะ เดี๋ยวค่อยฝากให้ โอเคสวย ไปเลย Socrates Socrates ทำเกมสวนกลับ ไปเองดีกว่า oh my god อันนี้เกมแม่งตึงมากเลยนะเว้ย Socrates แทบเล่นไม่ได้มีโอกาสสามเข้าไปสองคุ้มมาก โอ้สวยเดวิสแล้วจังหวะนี้ แม็กเกดี้ cancel ก่อนจ่ายลงล่าง จ่ายแบบสามเหลี่ยมแม่งแบบฟินมากอะดูดิ ถ้าได้ถ้าได้แบบเป็นเป็นตัวแบบพักบอลเนี่ยสามเหลี่ยมแทงแม่งฟินมาก เป้เอาบอลหายได้อยู่ Socrates นั่นแหละได้เล่นแล้วเว้ย step over หนึ่ง step over สอง step over สาม bye bye อื้อหือ คือผมเล่น Socrates แบบ เกินอ่ะไม่นึกว่าจะเข้ามือขนาดนี้อ่ะเกินไป โอ้สวยมากเวียร่าเวียร่าเวียร่าไป เวียร่าแม่งเถื่อนมาก ฉีกยาวๆอุ้ย แบบนี้ Socrates กระโดดจักรยานดิ โอ้โหมันทำได้ทุกอย่างจริงว่ะ เขียวแบบเน้นๆโคตรแรง ทำได้ทุกอย่างบอกเลยตัวนี้สารพัดประโยชน์มาก โอ้ยแม่งคิดเร็วเลยนะยังแทงไม่ทันอ่ะ อุ้ยปั๊มบอลมาโอ้ยชนเขาล้มเลย พีหน้าพีหน้าเละอ่ะ พีดูพีบอลโลฟึบนั่นแหละ พีหน้ามันเละอ่ะโอ้โหแล้วยิงโคตรแรง ยังไงยิง power shot plus อะ โชว์เยอะมากผมบอกเลย ไม่นึกว่าจะเป็นไฮไลท์คุณภาพอะสำหรับบทสรุปของ SOCRATES เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้า ครับ shooting ผมให้ เก้า passing ผมให้ เก้า dribbling ผมให้ แปดจุดห้า แล้วก็ physical ผมให้ เก้า ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ SOCRATES เนี่ยตัวนี้ผมมองว่าเป็น CAM ที่แบบดูเหมือนจะจับทางง่ายมาก แต่ว่าจับทางโคตรยากเลย มันเป็น CAM ที่แบบสูงใหญ่แล้วมันมีบทบาทในลูกกลางอากาศค่อนข้างเยอะอะจังหวะเล่นในกรอบจริง ๆ มันดูยากนะ แต่ถ้าไปกับ skill ห้า ดาวมันแบบ perfect มากๆครับ และจังหวะจวนตัวในกรอบอะอันนี้ถ้าเซิร์ฟหน่วงผมคิดว่า SOCRATES น่าจะเหมือนซีดานเนี่ยแบบเล่นไม่ออก เพราะฉะนั้นนะผมแนะนำเลยพยายามรีบคิดรีบทำรีบใส่ skill ห้า ดาวได้ยิ่งดี มันเริ่มมันที่ในเรื่องของ pressing นะ pressing ของตัวนี้ผมมองว่ามัน boost จากตัว base มาค่อนข้างจะแบบ perfect มากๆ แล้วมันเห็นผลจริงๆนะ ส่วนในเรื่องของ shooting เนี่ยตัวนี้ถ้าได้เข้ามาเล่นในกรอบนะแล้วยิงเต็มข้ออะ shot power ของมันเนี่ยเยอะมากๆ เป็นตัวที่แบบแอนิเมชันมันดูแบบยิงแล้วมันแบบโกตายได้เลยอะส่วนในเรื่องของ passing ก็ดีเหมือนกันนะ passing ตัวนี้มันมี incisive pass plus ด้วย ซึ่งถ้าแบบมันเป็นตัวจบไม่ได้เนี่ยมันเป็นตัวจ่ายที่แบบโคตรจะ perfect เหมือนกัน คือเวลามันรับบอลแล้วเล่นเกมสวนกลับอะกดแทงทีเดียวเพื่อหลุดเดี่ยวไปทำประตูได้ มากันที่ในเรื่องของ dribbling นะตัวนี้ในเรื่องของ body type ส่วนสูงอะแล้วก็ในเรื่องของ balance อะมันทำให้แบบตัวนี้พลิกตัวไม่ค่อยคล่อง แต่ในเรื่องการ control บอลเนี่ยเวลาส่งยัดแล้วเล่นต่ออะมันดูดบอลดีมาก แล้วก็บอลไม่ค่อยห่างตัวในจังหวะที่แบบมันจวนตัวจริงๆอะและสุดท้ายในเรื่องของ physical เนี่ยตัวนี้ให้มา แปดสิบห้า ผมมีความรู้สึกว่ามันมากกว่า แปดสิบห้าเว้ยประมาณแบบ เก้าสิบเลยกัน คือ SOCRATES เนี่ยเวลาใช้งานมันเนี่ยอันนี้ควบคู่กันไปเลย เวลาใช้งาน SOCRATES พยายามใช้ไหล่ต่อไหล่ให้เป็นประโยชน์ คือเวลามันโดนดักข้างหน้าอาจจะเสียบอลง่ายก็จริง แต่ถ้าได้ชิงเหลี่ยมแบบไหล่ต่อไหล่ผมบอกเลย เอาลงโคตรยาก แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะ ผมคิดว่าจะเอา SOCRATES ตัว FUT Birthday ในราคา หนึ่งจุดสอง เอ็ม เนี่ยมาเปรียบเทียบกับซีนาดีนซีดานตัว เก้าสิบสอง ในราคา หนึ่งจุดหก เอ็ม นะสำหรับคุณภาพของทั้ง สอง ตัวเนี่ยอันนี้ถ้ามองในตำแหน่ง CAM นะถ้าใครชอบเล่นซีดานผมมองว่า SOCRATES คือตัวอัปเกรดของซีดานจริงๆ คือ สอง ตัวนี้มันจะมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งเวลามันเล่นยากเวลามันต้องฝืนเล่นเนี่ยมันมีข้อเสียคล้ายๆกัน แต่ถ้าใครชอบ สอง ตัวนี้ที่แบบสไตล์แบบนี้ผมคิดว่าควรทำ SOCRATES มากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้ประมาณ หกจุดห้า เต็ม สิบเลยกัน คือมันอยู่ในเกณฑ์คุ้มนะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งอันนี้ต้องย้ำนะ ถ้าเซิร์ฟหน่วงผมว่าตัวใครตัวมันจริงๆ อารมณ์แบบซีดานเป๊ะๆเลยอะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะ ผมคิดว่าจะเอา SOCRATES เนี่ยมาเปรียบเทียบกับซีดานอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับซีนาดีนซีดานเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยตอนออกมาแรกๆมันคือ A บวกถึง S แต่มันไม่ได้ S เต็มปากอะแต่ตอนเนี้ยซึ่งเวลามันผ่านมาพอสมควรแล้วอะผมว่าซีดานควรจะอยู่ A บวกมากกว่า ส่วน SOCRATES เนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยอันนี้ก็ต้องย้ำอีกรอบนะมันคือตัวอัปเกรดจากซีดานตัวนั้นจริงๆ ซึ่งผมมองว่าตอนเนี้ยยังไงก็ S ได้ แต่ในอนาคตไม่รู้จะลงมา A บวกเมื่อไหร่ ผมคิดว่าตัวแบบนี้มันก็ไม่ได้หาง่ายๆ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ unique ด้วย แล้วก็สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีตรงนี้ถ้าใครชอบแนวนี้ผมว่าก็จัดเลยดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นหรือว่าอยากพัฒนาฝีมือเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยเปิดรับสอนเล่นแล้วนะส่วนใครที่ไม่มีเวลาว่างเนี่ยทางเพจ FUT Rossi มีทีมงานบริการรับจ้างเล่น FUT Champ ด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT Rossi มาได้เลยนะทางทีมงานเรายินดีให้บริการครับบ๊ายบาย